สวัสดีครับ ผมเจสันนะครับ ส่วนผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็น Gravity นะครับ แล้วก็แฟชั่นเซ็ตทั่วไป ส่วนตอนนี้ก็คือแฟชั่นเซ็ตปีใหม่ของแอรี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหนักครับ นอนดึก แต่งหน้าบ่อยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับรอยสิวจุดด่างดำนะครับ ก็ทำให้เอ่อความมั่นใจลดลงนะครับ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตามมาครับ ตอนนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอแนะนำเป็นตัว vbeam laser นะครับ vbeam laser เนี่ยเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของรอยดำรอยแดงจากสิว รูขุมขนกระชับนะครับ แล้วก็ผิวหนังเรียบเนียน ให้กลับมาเปล่งปลั่งสดใสอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะรู้สึกอุ่นๆนิดนึง หลังทำก็จะมีรอยแดงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองมาติดตามผลว่าหน้าเจสันจะเป็นยังไงนะครับ บ๊ายบาย